อ้าว สบายดีพ่อพี่น้อง พ้อกันแล้วบ่าวน้อยคนไกลบ้าน พาพี่น้องหาเก็บเห็ดเผาะคือเก่าพี่น้อง ขึ้นภูพี่น้อง หาเก็บเห็ด เห็ดเผาะ เห็ดเผาะพี่น้อง มาตามมาพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ บรรยากาศเทิงภูเทิงผา ธรรมชาติสวยงาม เอาไป ขึ้นภูหาเก็บเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ ชมวิวธรรมชาติก่อน สั่นๆ เลยเด้อพี่น้อง ภาพอาจสิบ่แจ้งบ่ชัดปานใด ตามชมตามเชียร์นำกันพี่น้อง ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ นี่เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มสิเจอแล้ว แต่บ่ทันฮอดหม่องมัน ไปเรื่อยๆ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวพี่น้อง นี่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อน สวยงาม ขึ้นหลังภูพี่น้อง ถ่ายวิวสวยๆ ให้ชมก่อนสิลุยเห็ด สวยบ่พี่น้อง ป่าไม้ชุ่มชื้น
อ้าว พี่น้อง หมานอีกแล้ว พี่น้อง เป็นแผ่นเลยบาดนี้ มีแต่เห็ดเผาะพี่น้อง โอ้ หมานหมาน มื้อนี้พี่น้อง หมาน มีแต่เห็ดเผาะพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง คือเก่า หมานอีกแล้วมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งซอย
นี่ ต่อต่อพี่น้อง นี่เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มหมานแล้ว เห็นบ่ ขาวๆ พี่น้อง เห็ดเผาะ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง แม่นเบิดเลย สดๆ พี่น้อง แม่นเบิด ขาวๆ มันๆ หมด นี่ก็แม่น เก็บบัดนี้พี่น้อง มันคือเห็ดเผาะเพิ่นว่า มันก็แม่น แม่นคือกัน โอ้ เจอหม่องพี่น้อง เจอหม่องแล้ว มันก็แม่น โอ้ มันก็แม่น โอ้ มัน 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 พี่น้อง นี่แม่นเบิดเลย ตามสิเก็บบัดนี้ นี่ก็แม่นพี่น้อง ขาวๆ นี่ก็เห็นอยู่ เห็นอยู่ นี่ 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 เห็ดเผาะเบิดพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้หมาน หมาน หมานหลายพี่น้อง โชคดี โชคดี นี่ก็แม่นพี่น้อง ฝนเสอะ ขาวๆ น้อยๆ ก็แม่นพี่น้อง เห็นบ่ แม่นเด้อ พีนก็แม่นนะ เก็บ อันนี้ก็แม่น นี่ก็แม่น โอ้ย ยาวพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ เนาะ อยู่กับหินเนาะ เบิ่งบ่ออก ว่าแต่หิน นี่ ถ้าบ่ก้มเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง ยังหมานอยู่พี่น้อง เอ้ย นี่ เดินไปพี่น้อง หาทางกลับบัดนี้ ทางกลับบ้านบัดนี้พี่น้อง ครับ หาไปนำ บรรยากาศ นะพี่น้อง ครับ ครับ หาไปนำกลับบ้านบัดนี้ ชมวิวก่อน ก่อนสิกลับ ธรรมชาติสวยๆ ในท้องฟ้าดี บ่แดดปานใด เหมาะกับการหาเห็ดพี่น้อง ดอกกระเจียว ยังพอกินได้เล็มอยู่ กลับแล้วก็ยังหมานอยู่พี่น้อง ดอกกระเจียวก็มีบัดนี้ ครับ เดินทางกลับบ้านแล้ว นี่ดอกกระเจียวงามบ่ พอดีกินเลยพี่น้อง ธรรมชาติเทิงภู เก็บวิวสวยๆ ฝาก ชุ่มชื่นเลยพี่น้อง หน้าผาเลยพี่น้อง ตกลงหั้นเรียบ ตุยเรียบร้อยนะพี่น้อง
อ้าว มานี่แล้ว ดอกกระเจียว งามเลย ดอกกระเจียวพี่น้อง เห็ดบดก็มี
นี่พี่น้อง หลังเก็บมาแล้วมารวมกันพี่น้อง ได้ส่ำนี้ อาจสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิดทุกหม่องทุกแจบ่ได้นะพี่น้องเนาะ หลังที่เก็บแล้ว มารวมกันอยู่เฮือนพี่น้อง บายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ว่าจะพาพี่น้องไปถ่ายคลิปหยังอีก ติดตามพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ บาย